ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงคืนนี้ คิวแน่นอย่างแน่นอนเผยโปรแกรมนิชิโนะกลับไทยทันเก็บตัวช่วงฟีฟ่าเดย์ โดยกันนี้สุนซือช้างศึกยังเดินทางกลับประเทศไทยยังไม่ได้นะฮะหลังไฟเดินทางจากญี่ปุ่นมีคิวเต็มยาวถึงช่วงต้นเดือนสิงหาคม โดยกันนี้อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นได้เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะและยังไม่สามารถเดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยได้แม้ว่าทางสมาคมได้ดำเนินการเรื่องเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดทางด้านพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เผยมาว่าการเดินทางเข้าประเทศไทยนั้นจะเป็นลักษณะของเที่ยวบินพิเศษมีผู้รอคิวค่อนข้างจะมากอยู่แล้วซึ่งตอนนี้เที่ยวบินกลับไทยเต็มยาวไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมคาดกันว่านิชิโนะจะได้เที่ยวบินกลับมาในช่วงเดือนอ่าสิงหาคมนี้นะฮะเมื่อช่วงต้นเดือนนะครับผม เมื่อถึงไทยทำการกักตัว สิบสี่ วันก่อนจะเรียกขุนพลช้างศึกมาเก็บตัวช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึงวันที่ แปด กันยายนครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง กลุ่ม จี ในนัดต่อไปจะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ เป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นข่าวดีว่าอาจารย์นิชิโนะนั้นจะกลับมาที่เมืองไทยกันแล้วนะฮะก็รอต้อนรับอาจารย์นิชิโนะกันได้เลยครับงานนี้ เราข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชนาธิปขึ้นที่หนึ่งร่วมเจ้าพ่อแอสซิสต์หลังเจลีกผ่านเจ็ดนัดเพื่อนมุ้ยติดมาด้วย ภายหลังจากที่เจ้าเจชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์คอนซาเลซัปโปโรนะฮะโชว์ฟอร์มแจ่มจัดหนึ่งแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะแชมป์เก่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป สามต่อหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเป็นแอสซิสต์ลูกที่สี่ในศึกเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ของดาวเตะทีมชาติไทย โดยหลังผ่านพ้นไปเจ็ดนัดในลีกสูงสุดแดนอาทิตย์ไทยนั้นกองกลางทีมชาติไทยวัย สิบหก ปีคนนี้ขึ้นแท่นผู้ทำแอสซิสต์นำเป็นอันดับที่หนึ่งโดยมีเคนตะนิชิสวะนักเตะวัย สาม ปีของทางชิมิสึเอสเพาเพื่อนร่วมทีมของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาและก็ยูยะคามิยะแข้งแนวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีของคาชิวะเบรโซและกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นอายุ ยี่สิบสาม ปี ชุดเหรียญเงินเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซียติดอันดับที่หนึ่งทำแอสซิสต์ได้สี่ลูกเช่นกัน ในส่วนของดาวซันโวสูงสุดเวลานี้เป็นของไมเคิลโอรุงกานะฮะหัวหอกชาวเคนยาวัย ยี่สิบหก ปีของทางคาชิวะเบรโซที่ตะบันคู่แข่งไปแล้ว แปด ประตูจากทั้งหมด เจ็ด เกมทิ้งห่างผู้ตามไม่ว่าจะเป็นโมซาชิซูซูกิกองหน้าลูกครึ่งญี่ปุ่นจาเมกาวัย ยี่สิบหก ปีของทางคอนเซเลซัปโปโรมาโกสจูเนียร์ดาวรุ่งชาวบราซิลวัย เจ็ด ปีของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเลอันโดเปเรล่าศูนย์หน้าชาวบราซิลวัย สิบเก้า ปีจากซานเวเช่ฮิโรชิมาเคียวโกะฟุรุฮาชิกองหน้าดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นวัย สิบห้า ปีของทางวิสเซลโกเบถึง สี่ ลูกด้วยกัน สำหรับโปรแกรมนัดที่ แปด ที่มีนักเตะไทยจะแข่งขันในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะฮะ โดยทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นจะบุกไปเยือนเบลกันตาเซนไดเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่องออนไลน์สยามสปอร์ต YouTube Channel และก็ Facebook สยามสปอร์ตครับ ส่วนทางชิมิสุเอสเพานั้นจะบุกไปเยือนอุรุวะเรดไดมอลเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง ไนน์ เอ็ม คอร์ด เอช ดี ช่องหมายเลข สามสิบ นั่นเอง และวันที่ สอง สิงหาคมทางคอนซาโดเลซัปโปโรนั้นจะเปิดบ้านพบกับวิสเซลโกเบเวลา สองนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง ไนน์ เอ็ม คอร์ด เอช ดี หมายเลข สามสิบ นั่นเองครับ เป็นว่างานนี้นะฮะผมเจ้าเจชนาธิปสงกระสินคนนี้ก็ขึ้นที่หนึ่งร่วมกับเจ้าพ่อแอสซิสต์นะฮะหลังจากเตะไปแล้วเจ็ดนัดก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงครับผมเจ้าเจของเราคนนี้ ยังไงเล่นหักโหมขนาดนี้อย่าให้เจ้าเจได้เจ็บได้ป่วยเลยก็แล้วกันนะฮะจะได้เห็นฟอร์มของเจ้าเจไปนานๆจนจบฤดูกาลเลยในปีนี้ มาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อยากจะให้แฟนเข้าใจไม่ต้องการปล่อยนักเตะแต่นักเตะจะไป โดยประสบปัญหาพิษโควิด สิบเก้า ซะแล้วนะฮะเมื่อรายได้ไม่เข้ามาสักทางแต่ยังมีรายจ่ายอยู่ซ้ำร้ายนักเตะต่างชาติตัวหลักของทีมอย่างวินเล่นโมต้ากลับมีท่าทีว่าจะไม่อยู่ต่อด้วยซ้ำไป โดยงานนี้เรื่องนี้ธเนศ เครือรัตน์ประธานสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี ออกมาเผยมาว่า เป็นเรื่องจริงที่ว่าวินเรนโมต้ากองหน้าตัวเก่งซึ่งจะหมดสัญญากับทางศรีสะเกษในเดือนตุลาคมนี้ได้มาขอว่าจะย้ายทีมไปเล่นที่อื่นซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าศรีสะเกษจะปล่อยโมต้าเพื่อพยุงด้านการเงินนั้นไม่ใช่เรื่องจริง โดยจริงๆแล้วเรายังอยากให้เขาอยู่ต่อแต่เจ้าตัวจะหมดสัญญาแล้วและก็มาขอย้ายทีมซึ่งเมื่อเขามีอนาคตที่ดีเราก็จำเป็นจะต้องปล่อยเขาไปไม่ใช่ว่าจะมารั้งเขาเอาไว้แต่ไม่สามารถรั้งเขาไว้ได้อยากจะให้แฟนบอลเข้าใจเราไม่ได้อยากขายเขาออกไปนะและผมก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องค่าสัญญาใดๆทั้งสิ้นของเขา โดยศรีสะเกษนี้เราชินแล้วกับการปั้นนักเตะขึ้นมาและมีชื่อเสียงก็จะย้ายออกไปตลอด แต่ก็อยากจะให้แฟนบอลเข้าใจว่ามันเป็นวัฏจักรเมื่อเขาจะไปเราก็ห้ามไม่ได้นอกจากก็จะมีนักเตะไทยอีกนะฮะคนสองคนที่จะออกไปแต่เราก็เตรียมตัวจะหาใหม่เข้ามาแทนอยู่แล้วเช่นกันรอแค่ความชัดเจนจากทางสมาคมว่าจะเตะกันเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่จะได้วางแผนกันต่อไปในอนาคตอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็อยากจะให้แฟนบอลเข้าใจและก็ไม่ต้องการจะปล่อยนักเตะออกไปอยู่แล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตของเขาวินเล่นโมต้าคนนี้ครับ เราข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ระยองถามหางบจัดบอลนัดพิเศษหนึ่งสิงหาคมนี้ชี้ให้สำรองจ่ายไม่น่าจะไหวนะ โดยงานนี้ทีมงานได้รับการรับการเปิดเผยจากทางสจอดุลนิยมสมานรองประธานสโมสรระยอง เอฟ ซี แห่งศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เตรียมเป็นเจ้าภาพฟุตบอลนัดจำลองสถานการณ์ไทยลีก New Normal ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ที่ระยอง เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับมือชลบุรี เอฟ ซี ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองนั่นเอง โดยรองประธานสโมสรระยองนะผมเผยถึงปัญหาที่เตรียมจัดงานดังกล่าวว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องงบประมาณที่จะใช้ในการจัดการแข่งขันที่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าใครจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันแม้ว่างานต่างๆผมจะประสานงานไปที่สมาคมฟุตบอลว่าต้องทำอย่างไรจัดอย่างไรคนเข้าสนามกี่คนกี่เปอร์เซ็นต์ขายตั๋วเท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่ได้รับความชัดเจนทั้งที่เวลาก็ง่วนเข้ามาแล้ว โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณที่ผมทราบคร่าวๆมาว่าทางสมาคมฟุตบอลนั้นจะเป็นแม่งานนะฮะแต่เหมือนว่าเขาจะให้ระยอง เอฟ ซี สำรองจ่ายไปก่อนแต่เราชี้แจ้งกลับไปว่าทางเราก็แย่อยู่นะเงินสปอนเซอร์ไม่เข้าสักบาทเดียวไม่มีฟุตบอลแข่งขันอยากให้รีบเคลียร์ให้จุดนี้สักหน่อยครับเราจะได้ดำเนินการให้ทันในเกมที่จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ เป็นว่างานนี้ที่ผมทางสจ.อดุลนิยมสมานนะฮะก็ได้บอกเลยว่าจะให้แข่งวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นัดพิเศษจะไหวเหรอเงินสำรองยังไม่มีเลยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะทำเช่นไรกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ใครกันแน่จะเป็นมือหนึ่งกิเลนผยองสมพรยศหรือดังวันลำ โดยการนี้นะผมถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองอย่างมากเลยนะสำหรับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกที่ตอนนี้ถือว่าพร้อมมากในการที่จะกลับมาแข่งขันฟุตบอลไทยลีกอีกครั้งในช่วงเดือนกันยายนนี้ โดยสิ่งที่น่าจับตามองจากนักเตะใหม่อย่างพิชาภูมินหรือฉัตรมงคลจะเข้ามาระดับทีมได้ดีขนาดไหนยังมีอีกหนึ่งสิ่งคือเรื่องผู้รักษาประตูที่ตอนนี้ภายในทีมกิเลนผยองมีประตูฝีมือดีหลายคนซึ่งทำให้กาม่ามีตัวเลือกเยอะพอสมควร โดยมือหนึ่งในทีมตอนนี้แฟนบอลยังคงเดาใจไม่ออกนะว่าจะเป็นใครแต่คงจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างดังวันลำผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามกับทางสมพรยศผู้รักษาประตูทีมชาติไทยแต่ถ้าดูจากฟอร์มก่อนเลื่อนหนีโควิด สิบเก้า โดยต้องบอกว่าทางสมพรยศดูดีกว่าหลังรักษาคลีนชีทได้และก็มีช็อตเซฟยากๆให้เห็นกันเลยทีเดียว แต่ในช่วงต้นฤดูกาลนั้นดังวันลำมีอาการบาดเจ็บติดตัวทำให้ยังโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้เจ้าตัวกลับมาสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยกับอาการบาดเจ็บไม่มีพร้อมกลับมามุ่งมั่นเต็มที่เพื่อจะกลับมาเป็นมือหนึ่งให้ทีมจงได้ขณะที่ทางสมพรยศตอนนี้ทำงานหนักเช่นกันเพื่อจะรักษาการเป็นมือหนึ่งของทีมต่อไปให้จงได้ โดยเรื่องของฝีมือนั้นไม่ต่างกันมากมายสักเท่าไหร่นักทั้งดังวันลำและก็สมพรยศต่างก็มีจุดเด่นที่ต่างกันแต่ถ้าพูดถึงความมั่นใจตอนนี้สมพรยศนั้นดูดีกว่าเล็กน้อยซึ่งทางกาม่าเฮดโค้ชของทัพกิเลนผยองเผยมาว่าเป็นเรื่องดีอย่างมากเลยนะที่ทีมมีผู้รักษาประตูฝีมือดีในหลายคนซึ่งทุกคนต้องพิสูจน์ตนเองและก็ทำผลงานให้ดีที่สุดในการฝึกซ้อมเพื่อโอกาสเป็นมือหนึ่งนั่นเองฉะนั้นการแข่งขันในตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งกิเลนผยองคงจะสนุกสุดมันอย่างมากเลยนะใครทำให้ดีที่สุดคนนั้นจะได้เป็นมือหนึ่งซึ่งแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดจะได้รู้กันว่าจะเป็นดังบัลลัมหรือสมพรยศเมื่อฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งอ่านะผมเป็นว่างานนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่นะฮะกาม่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนใครเป็นแฟนกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมก็ติดตามร่วมเชียร์และก็ให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับงานนี้ welcome back นะจ้า และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ